สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จะพาเพื่อนๆทำผัดบวบนะคะ พอดีมีคนมาขายบวบที่หน้าบ้านนะคะ
ป้าเก๋คะเอาบวบไหมคะ
บวบเหรอ เอ้าใครให้มาหนูมาขายบวบเนี่ย
แม่ค่ะ
เหรอ
มัดละห้าบาทถุงละสิบค่ะ
ปลูกเองเหรอ โอ้ไหนดูสิมัดละห้าบาท โอ้โห คนขายดูคนขายซะก่อน <laughs> โอ้มัดละห้าบาทเยอะมากเลยป้าเก๋เอานี้ละกันขี้เกียจ ขี้เกียจปอกเปลือกเนาะ สิบบาท อะไรเอามาขายป้าเก๋อีกนะ
ค่ะ
บ๊ายบาย เก่งนะเนี่ยขายของได้แล้วเนี่ย เราเขาทำมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบแมงลักกันนะคะ เพราะว่าผัดบวบของเราใส่ใบแมงลักด้วยค่ะ ได้มาแล้วค่ะใบแมงลัก เดี๋ยวเราไปผัดบวบกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเรามาผัดบวบกันนะคะ ใส่ใบแมงลักกันนะคะ เดี๋ยวนี่มีบวบนะคะ บวบที่เขามาขายขายอย่างนี้เลยอ่อนๆมากๆเลยค่ะสิบบาทเยอะแยะเลยค่ะเขาทำมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีกุ้งแห้งสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้มีซอสหอยซีอิ๊วแล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ใบแมงลักของเราค่ะ นี่ใส่น้ำตาลค่ะ ผัดไปจนใกล้ๆสุกนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ นี่ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็ใส่นางเอกลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อืม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง โอเค แล้วก็ตักเลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วค่ะ ผัดบวบใบแมงลักนะคะ
ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กดกระดิ่ง กดทั้งหมดเลยนะคะ
โอเค นั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ผัดบวบไข่ใบใส่ใบแมงลักนะคะ โอเค บายบาย ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ คอย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บายบายค่ะ ขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะ